รีวิว Keeway นะครับ คันนี้เป็นรถปี 19 นะครับดูตำหนิก่อนมีถังนะครับ โดนอะไรกระแทกไม่รู้ สีไม่ถลอกนะครับ ไปกระเทาะตีออกมาเอานะครับ เบาะ2ตอนนะครับ ฝั่งนี้โดนแฮนด์นะครับ มีรอยถังมีรอยนะครับ ตัวนี้มีเป็นครอบข้างฮาร์เลย์นะครับ งานไฟเบอร์นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ภาษี66นะครับอันนี้เอกสารครบโอนนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ครับตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ ไมล์วิ่งไป19,000นะครับ ไปฟังเสียงเครื่องนะครับ รอบนิ่งๆนะครับ เครื่องเงียบดีนะครับคันนี้ ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวนะเปิดเครื่องนะครับ ดับไปละ ดูไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้งานได้ครบนะครับ ตั้งเดินเบาเรียบๆนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนะครับ มีหน้าร้านนะครับ ติดต่อ 0851094650 นะครับ ขอบคุณครับ